ในการป้อนข้อมูลใน Cell นะครับทำได้โดยการเลือก Cell ที่ต้องการป้อนข้อมูลนะครับ แล้วพิมพ์ข้อมูลที่ต้องการนะครับ จากนั้นกดแป้นพิมพ์ Enter นะครับ เคอร์เซอร์จะเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แบบนี้เหมาะกับการป้อนข้อมูลในแนวคอลัมน์นะครับ หรือเลือก Cell ที่ต้องการนะครับ แล้วพิมพ์ข้อมูลที่ต้องการนะครับ จากนั้นกดแป้นพิมพ์แท็บ เคอร์เซอร์จะเลื่อนไปทางด้านขวานะครับ แบบนี้เหมาะกับการป้อนข้อมูลในแนวนอนหรือแนวแถวนะครับสำหรับการแก้ไขข้อมูลนะครับทำได้โดย ดับเบิลคลิกที่ Cell ที่ต้องการแก้ไขข้อมูลนะครับ ตัวกระพริบจะปรากฏตรงตำแหน่งที่ดับเบิลคลิกนะครับ จากนั้นนะครับ พิมพ์แก้ไขตามที่ต้องการนะครับ เมื่อพิมพ์แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ กดแป้นพิมพ์ Enter นะครับ หรือ คลิกเลือก Cell ที่ต้องการนะครับ จากนั้นกดแป้นพิมพ์ เอฟ สอง นะครับ ตัวกระพริบจะอยู่ท้ายข้อมูลนะครับ จากนั้นพิมพ์แก้ไขข้อมูลตามที่ต้องการนะครับ แล้วกดแป้นพิมพ์ Enter นะครับสำหรับการลบข้อมูลนะครับทำได้โดยการคลิกเลือก Cell ที่ต้องการจะลบข้อมูลนะครับ จากนั้นกดแป้นพิมพ์ delete ครับ ข้อมูลก็จะถูกลบไปนะครับ